สำหรับนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ ชอบเที่ยวหน้าฝน สัมผัสความเขียวของทุ่งนาหรือภูเขา ก็บอกเลยว่าต้องรักที่นี่อย่างแน่นอนกับบ้านป่าบงเปียง บริเวณที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนาสีเขียวขจีของเชียงใหม่ นอกจากนาขั้นบันไดของบริเวณรอบๆหมู่บ้านนี้แล้ว ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของภูเขาและป่าไม้อย่างมากเลย สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องไม่พลาดก็คืออีกไฮไลท์ในตอนเช้าของที่นี่อย่างทะเลหมอกนั่นเอง โดยเราสามารถนั่งจิบกาแฟชิลๆ รับเช้าวันใหม่ พร้อมชมวิวไปพลางได้ด้วย ส่วนในช่วงเย็นนั้นก็สามารถชมพระอาทิตย์ตก และแสงยามเย็นสวยๆ ที่ลับขอบฟ้าหายเข้าไปในภูเขาได้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้มาสัมผัสความเป็นธรรมชาติของการมาเที่ยว บ้านป่าบงเปียง การเดินทางไปยังบ้านป่าบงเปียง สามารถใช้เส้นทางเดียวกันกับดอยอินทนนท์ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะใช้ทางเดียวกัน พอวิ่งมาถึงด่านตรวจที่ 2 ประมาณบริเวณกิโลเมตรที่ 37 ให้เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอแม่แจ่ม พอถึงสถานีตำรวจแม่แจ่ม ก็ให้ขับตรงขึ้นไปทางบ้านทุ่งยาว ทางเดียวกับโรงเรียนอินทนนท์วิทยาค่ะ จากตรงนี้ทางจะขับยากแล้ว ใครขับไม่แข็ง แนะนำว่าให้ที่พักลงมารับจากจุดขึ้นจะดีกว่าค่ะ หรือติดต่อที่พักให้แนะนำทางขึ้นที่ขับง่ายๆก็ได้ เพราะถ้าเปิดตามแผนที่อาจจะเจอทางสั้นแต่อันตรายได้ค่ะ จรัญชัยวงศ์รายงาน